วันนี้ก็นอนกับเจ๊บุญมีอีกคืนนะคะ น่าจะอีกหลายคืนเลยนะคะ ที่ยังกลับไปนอนที่บ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ทำพิธีขึ้นเสานะคะ หลังจากขึ้นเสาแล้วก็น่าจะอีก สองถึงสาม วันนะคะ ถึงจะเสร็จนะคะ นี่ก็นอน ฝั่งนี้ไปก่อนดูทำหน้า ทำหน้าออดอ้อนมาก ขอของกินมากนะจะมาแล้ว ฝั่งนี้ก็มีเพื่อนๆเยอะเหมือนกันนะคะ ใกล้ๆกันเลย มาแล้ว มาแล้ว มาอ้อนแล้ว วันนี้ก็เตรียมตัดต่อเหล็กนะคะ ทำโครงหลังคานะคะ บ้านอ้วนก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ บ้านอ้วนก็ใกล้เข้ามาแล้วนี่ตรงนี้นี่เองนะคะ ตรงนี้นี่เองนะคะ เตรียมเสาเตรียมหลุมเสร็จเรียบร้อยนะคะ พรุ่งนี้ก็ได้ฤกษ์ตั้งเสาเอกเสาโทนะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ห้ามิถุนายนนะคะ น้องขวัญก็เตรียมตัดวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็ตั้งได้เลยนะคะ ตามฤกษ์ตามเวลานะคะ